ครับ ที่วัดบ้านเป้าฉะนั้นในมื้อ
บุญประเพณี
ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเอกชัย channel พี่น้อง
นี้นะครับก็เป็นมื้อ แห่อัญเชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองนะครับ
มื้อนี้มาเบิ่งประเพณีอีกประเพณีหนึ่งเนาะของอีสานบ้านเฮาก็คือ
ได้กำหนดเอานะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับฉะนั้นก็
เชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองพี่น้อง
กำลังเตรียมพร้อม
มื้อนี้ก็เป็น
ครับ
บุญงานประจำปีของชุมชนเฮา
รออีกสักครู่หนึ่งเนาะเพราะว่า
หาจะ
เนาะว่า
ให้ทั้ง
ขู่สักพักแต่เอาสายใหม่อยู่
หลังจากมื้อคืนได้เบิ่งหมอลำพี่น้องมื้อ
พี่น้องนะครับ ผู้กำลังเดินทางมานะครับในมื้อนี้
เอาสายใหม่อยู่
คืนได้เบิ่งหมอลำไปแล้ว
นะครับ ก็คงจะมีเพิ่มอีกนะครับรออีกสักครู่
มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อแห่พระเวสพี่น้อง
นี่อยู่เขาจะ
หนึ่งก่อน
ภาษา
ย่างมาก
นะครับ
บ้านเฮาก็คือพระเวสเข้า
ตอนนั้น
ตอนนี้ก็
เมืองนั่นล่ะ
เตรียมความพร้อมซะก่อนนะครับ
ซึ่งงานนี่ก็จะมีอยู่แถวแถบแถวอีสานตอนล่างเนาะคือบางจังหวัดแต่พี่น้องในเขตภาคอีสานบางบ้านก็บ่มีเนาะ ที่พี่น้องเห็นในคลิปนี้ก็คือพื้นที่ของ เจ้าของช่องเองเนาะคือจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง
หนึ่งสอง
นี่ก็คือประเพณีการ เชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองพี่น้อง หลังจากมื้อคืนนี้ฟังเล่าฟังลำกันแล้วเนาะมื้อเช้ามาก็
รออีกสักครู่หนึ่งเนาะก็
มีการแห่พระเวสเนาะ
มันดีแบบก็คงจะบ่
มื้ออื่นนี่ก็จะเป็นมื้อเทศน์มหาชาติพี่น้องเทศน์มหาชาติประจำปีเป็นงานประจำปี
ฮ้อนนะครับ รอ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ของอีสานบ้านเฮาบางหม่องบางพื้นที่เนาะหรือบางพื้นที่มันอาจจะบ่มีเนาะ ที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือในเขตของจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง ขณะนี้ก็รอพี่น้องเฮาสิมาร่วมนั่น แห่พระเวสเชิญพระเวสมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ย้ายหม้องจากปีกายพี่น้องปีกายเนี่ยเอาอยู่ทางเหนือบ้านเนาะปีนี้มาเอาอยู่แถบๆตะวันตกของบ้านสวนยาง ในพี่น้องเฮานี่ล่ะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ร่มรื่นพอสมควรเนาะก็ บ่แดด บ่ร้อนแล้วก็เหมาะแก่การที่ เฮาก็มานั่งอยู่โดนเติบแล้วพี่น้อง ขณะนี้ก็มีการเชิญพระเวสพี่น้อง ระหว่างกัน ผู้ทำพิธีกับ ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นรับ หน้าที่เป็นผู้รับ ผู้เชิญพระเวสแล้วก็ผู้รับคำเชิญเนาะตามประเพณีอีสานบ้านเฮาที่เคยเฮ็ด มานี่ก็ หาเบิ่งยากพี่น้องลักษณะนี้เนาะเป็นบางหม่องบางบ่อนเนาะอาจจะบ่มี หลังจากคณะ มี ผู้ตัวแทนเฮาเชิญ พระเวสเข้าเมืองเป็นพิธีการ ที่เฮ็ดกันมาเนาะ ก็จะประมาณนี้พี่น้องหลังจาก พระเวสเพิ่นรับคำเชิญ จากไอ้พญา บรมศรีธนชัยเนาะตามประวัติตาม เพิ่นว่าน่ะ รับคำเชิญแล้วก็จะ กลับเข้าไป เข้าเมืองว่าซั่นนะกลับเข้าเมืองไปปกครองให้ละประชาชนในเมืองพุ่นละ เมืองอัน ที่เพิ่นออกมาพุ่นละ หลังจาก พิธีการก็ มาฮอด ตอนสุดท้ายเนาะ เพิ่นก็จะลาป่าลาดงไปบาดนี้ก็สิเข้ากลับเข้าสู่เมือง ประเทศไทยเนาะ หลังจากรับคำเชิญแล้วก็คือเสร็จพิธีการเชิญพระเวทพี่น้องบ้านนี้ก็เรียก พี่น้องเฮาก็ซอยกันเก็บภาระสัมภาระต่างๆกลับเข้าบ้านละบาดนี้แห่พระเวทเข้าเมืองละบาดพี่น้องก็เป็นประเพณีที่เคยเฮ็ดกันมาก็ บางหม่องบางบ่อนก็บ่ค่อยมีดอกแบบนี้พี่น้องก็มีเป็นบางพื้นที่บางหม่องนั่นล่ะ
นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากโอซาวเนาะ
ที่เห็นในคลิปนี้ก็คือ บ่พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องอำเภอเหล่าสะโกก
นะครับมื้อนี้ก็
บ้านเจ้าของช่องคนนี้ล่ะ
คนนะครับใช่เนาะ
หลังจาก
เครื่องเสียงมา
เชิญพระเวทแล้วก็ที่ได้เข้าเมืองแห่พระเวทเข้าเมืองพี่น้อง มื้อนี้ก็ พี่น้องเฮาก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกเพราะว่า เพิ่นคือสิวิ่งสิง่วงแต่เมื่อคืนนี่พุ่นล่ะ บางคนก็เอาเต็มที่เนาะ ออกสเต็ปเดินๆเทื่อนึงพี่น้องบุญบ้านเฮาก็ม่วนไผม่วนมันบ่ว่ากันเนาะ หลังจาก ว่างเว้นภารกิจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่างเว้นภารกิจก็เอาบุญเอาทานกัน บางคนก็สิปล่อยเต็มที่พี่น้องม่วนไผม่วนมันบ่ว่ากันล่ะ ที่นี่ก็แห่พระเวทเข้าเมืองมื้อนี้ หลังจากว่าได้ที่เรียบร้อยแล้วก็ ย้ายเข้าบ้านแล้วพี่น้องก็บ่ไกลหรอกจากชุมชนเฮา ประมาณโลเศษๆนี่ล่ะเพราะว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เฮาก็สิคุมื้อนี้แห่พระเวทนี่ ขี่รถเด้อพี่น้องเอ้ยผู้สะดวกมีมอไซค์รถเครื่องก็ขี่รถเครื่องผู้ย่างเพิ่นก็ย่างบ่ ก็จังว่ามันบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ มื้อนี้บ่มีรถแห่พี่น้องก็เลยเอารถ เครื่องเสียงแหละมาเปิดแห่เนาะ ขณะนี้ก็ กำลังย้าย บรรยากาศบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะพี่น้องแห่พระเวท นั่นก็คือพวก ย่างว่าไงฮะส่วนใหญ่แล้วเพิ่นจะขี่รถเนาะ มีรถเครื่องรถหยังก็ขี่ไปช่วง ออกไปก่อน ผู้ย่างก็มีคือกันนั่นล่ะพี่น้องก็ส่วนน้อยเนาะแต่ว่าบ่ค่อยเห็นหลายมันบ่ได้ไปเบิ่งอยู่ในวัดพุ่นน่ะร่วมกันเนาะขณะนี้กำลัง ย้ายเข้าวัดละบัดนี้ บรรยากาศก็บ้านๆนี่ล่ะพี่น้องอีสานบ้านเฮาก็จะประมาณนี้แล้วเนาะ ประเพณีการแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง บางหม่องบางบ่อนบางพื้นที่เพิ่นก็บ่จัดเนาะ ภายในแถบอีสานบ้านเฮาบางหม่องก็มีบางหม่องก็บ่มีเนาะแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ด เคยเฮ็ดกันมาพ่อแม่เฮาเคยเฮ็ดกันมา บางบ้านส่ำบุญเดือนหกล่ะพี่น้องบางหม่องเพิ่นก็เอาบางหม่องเพิ่นก็บ่เอาเนาะ ขณะนี้ก็เข้าฮอดวัดแล้วพี่น้อง ฮอดบริเวณวัดแล้วก็แห่อ้อมวัดแล้วก็ ขึ้นพระเวทขึ้นสู่ศาลาพุ่นล่ะบัดนี้ พี่น้องเฮาก็มา ผู้เพิ่นมีรถก็มาถ่าอยู่วัดพี่ล่ะพี่น้องก็แห่อ้อมวัด ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องแห่ผะเหวดมื้อนี้เนาะ เมื่อคืนนี้ เพิ่นวิ่งหลายเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะผู้เพิ่นวิ่งเมาค้างเมาหยังไปผู้ โอ้ยเอากันเต็มที่อยู่พี่น้องเมื่อคืนนี้ ว่ากันผู้มันมักเมาเนาะ หมอลำบ่ได้เมื่อยเท่าผู้เพิ่นเต้นหน้าฮ้านหรอก หมอลำก็มีแต่เหย้าเนาะมีแต่เหย้ากันให้พวกขี้เมาข้างล่างเต้นว่าง่ายซะเมื่อคืนนี้ ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆเฮานี่ล่ะ นี่พระเวสสันดรเขาเมือง หลังจากเลย วน รอบ ศาลาใหญ่หลวงพ่อบัวแล้วก็ ขึ้นสู่ศาลา ใหญ่ที่ทำพิธีเฮาก็นี่ก็คือศาลาประจำหมู่บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องศาลา โรง ธรรมเฮา ของวัดบ้านเฮานี่ก็จะประมาณนี้เนาะนี่ก็จะจัดเตรียมไว้ต่างๆไว้มีของบูชา โต๊ะบูชามีธรรมะเทศน์เนาะ ซึ่งมื้ออื่นนี่ก็จะเป็นมื้อเทศน์พี่น้อง จะมีการแห่กะหลอนอีกทีหนึ่งเนาะ หลังจากพี่น้องเฮามาฮอดแล้วก็นำเครื่อง ดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาแล้วก็ กลับบ้านไผบ้านมันล่ะ สำหรับมื้อนี้แห่ผะเหวดก็คือเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง มื้ออื่นเช้านี่ก็วันที่9นี่ก็ แห่กันหลอนล่ะฟังเทศน์มหาชาติแห่กันหลอนต่อพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนนี้แห่กันหลอนเลยเนาะมื้อนี้ก็เริ่มแล้วพี่น้อง มื้อคืนนี้แห่ผะเหวด วานนี้แห่ผะเหวดมื้อนี้แห่กันหลอนพี่น้องขณะนี้ ขบวน กันหลอนเฮาก็เริ่มทยอยเข้าไปร่วมกันแห่ละรอบบ้านพี่น้อง ปีนี้ก็มีรถแห่มาสนับสนุนเนาะ ปกติแล้วจะ ใส่กองยาวประจำมัน บ้านเนาะปีนี้กองยาวบ่ได้ทำหน้าที่พี่น้องคณะกองยาวเขาบ่ได้ทำหน้าที่ก็เลย เอารถแห่มาเนาะมีผู้ จิตศรัทธา จ้างรถแห่มาแห่พี่น้องเพราะว่าผู้มักม่วนก็มีเนาะ นานๆที่เนาะปีละเทื่อพี่น้องขณะนี้ก็ ต่างคนก็ต่างได้ เต็มที่แล้วล่ะพี่น้องพวก เมาได้ที่แล้วก็เอาแสดง เต็มที่เนาะ ม่วนไผม่วนมันบ่ว่ากันบุญบ้านเฮาเนาะ ผู้เมาบางคนก็สิจกตาแล้วก็มี แต่งตัวต่างๆแปลกประหลาดก็มีพี่น้องปีนี้ ผู้บ่เคยเล่นก็เล่นนะเห็นหลายเนาะ ก็ถือว่า บุญบ้านเฮาเนาะปีละเทื่อบ่ว่ากันพี่น้องม่วนไผม่วนมันเนาะ มีแต่คนบ้านเดียวกันพี่น้องคณะนี้กำลังแห่กันร้อนเข้าวัดละ จะเบิ่งโลดพี่น้องบรรยากาศไผเป็นไผเนาะ ขณะนี้ ขบวนใน กันร้อนก็เริ่มเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆเนาะเริ่มขบวนไปเรื่อยๆพุ่นละจุดหมายปลายทางคือเขาวัดพุ่นละพี่น้อง ผู้วิ่งก็ออกสเต็ปออกอาการหลายพี่น้องปีนี้เมาหลายพี่น้อง ส่วนใหญ่เลยจะเป็นพวกไม่ออกพี่น้องไม่ออกเข้านี่เก่งหลาย ผู้ส่วนผู้ชายบ่ค่อยมีเพราะมันได้ดอกหมู่อาหารหมอลำหมู่หมอลำไอ้หมอลำสิ่งก็ดีเนาะส่วนมากมีแต่ผู้หญิงพี่น้อง ผู้ชายเขาก็เชียร์อยู่ข้างนอกเนาะส่วนมากมีแต่ผู้หญิงแหละเต้นกัน ไงกุบจีบแหละเมื่อคืนนี่ หน้าหาดหมอลำพี่น้อง บรรยากาศกับม่วนซื่นหัวแซ่ตามภาษาบ้านๆนี่แหละเนาะนั่นที่ปีละเทื่อ บุญบ้านเฮาค่อยเล่นค่อยกินไป ก็เป็นประเพณีอีกประเภทหนึ่งของอิสานบ้านเฮาเนาะบางพื้นที่ ขณะนี้ขบวนนั้นกันร้อนเฮากันนี้ อันนี้ก็คือผู้ที่สร้างสีสัน ในขบวนการนี่ก็ผู้มักม่วนเนาะง่ายซะพี่น้องเอาแหละแต่เฮ็ดไปเนาะบ่ว่ากันเนาะ คือว่าเป็นสีสันของบุญบ้านเฮาเนาะ มนุษย์ต่างดาวมนุษย์ไอ้แมงหมวกแมงมุมเนาะ ก็มาเต้นแห่กันร้อนนำเขาคือกัน เอาคนขี้ไอ้มันพี่น้องแต่งไปโลดบ่ว่ากันเนาะม่วนไผม่วนมันเนาะ ถือว่าเป็นสีสันของบ้านเฮาเนาะการ แสดงออก ของแต่ละท่านแต่ละคนเนาะ ม่วนไป ก็มีแต่ พี่น้องบ้านเดียวกันพี่น้องก็บ่มีหยังเกิดขึ้นหรอกมีแต่ม่วนไปเรื่อยเนาะ ดีเนี่ยแต่บ่อยากให้เขาเจ้าบ่อยากให้หยุดพุ่นล่ะเขาเจ้าม่วนเนาะผู้เพิ่นได้ที่ได้ทางเลยวิ่งได้ที่แล้วก็ บ่ได้สนใจหยังทั้งนั้นล่ะม่วนไปเรื่อยๆ ขณะนี้ไอ้กะร้อนเฮากับหอนมาระหว่างกลางบ้านเลยเนาะ ก็สิเดินทางเข้าสู่วัดพุ่นละบัดนี้ ขณะนี้ก็ทยอย จัดขบวนจัดริ้วขบวนว่าง่ายซะจะแห่เข้าวัดละพี่น้อง ผู้ใดที่กับ อยู่บ่เป็นล่ะพี่น้อง บ่นิ่งว่าไงซะผู้เพิ่นได้ที่เมาได้เมาได้ที่แล้วก็ ออกอาการ นี่ล่ะคนเฮาม่วนเวลาม่วนก็ม่วนพี่น้องเวลาเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียกเนาะบ่ว่ากัน ม่วนไผม่วนมันบุญบ้านเฮา กำลังตั้งขบวนนั่นสิแห่เข้าวัดล่ะบัดนี้ อันนี้คือว่ากะร้อนใหญ่กะร้อนขุมพี่น้องขุม ชุมชนเฮามีหลายขุมอยู่เนาะ ขุมละต้นละต้นบางเทื่อก็เป็นกะร้อนในส่วนโตเพิ่นเนาะมาร่วมกัน แห่เข้าวัด ต่างๆใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ อิหยังก็ เพื่อบำรุงวัดวาศาสนานี่แหละพี่น้องเงินคำกำเกี่ยวปัจจุปัจจัยที่ ต้นกะร้อนนี่ก็กรรมการเฮาก็จัดการเขาบัญชีอันของ บ้านเฮานี่แหละของวัดบ้านเฮานี่แหละ เพื่อเป็นทุนสำรองใน ต่อไปนะ คันนี้กำลังจัดเตรียมจัดริ้วขบวนเนาะสิแห่เข้าวัดล่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งแต่ละคนนี่ก็รู้สึกว่าจะวิ่งหลายที่แล้วล่ะอันซุ่มนักเต้นเฮา บรรยากาศบุญบ้านเฮาปีนี้ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง นานที่ปีละเที่ยลูกหลานผู้อยู่บ้าน ไปเฮ็ดงานทางอื่นทางไกลก็เห็นหน้าเห็นตาแทบทุกคนอยู่เนาะเขากลับบ้านบุญบ้านว่าง่ายซะ ถึงเวลาก็กลับบ้านเจ็ดจากบุญบ้านก็กลับไปภารกิจ ตามหน้าที่เนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ขณะนี้ก็ อยู่หน้าบริเวณหน้าทางเข้าประตูโขงแล้ว ขบวนเฮา ปีนี้บ่ได้ใส่ รถกองยาวพี่น้องบ่ได้ใส่ไอ้กองยาวเพราะว่ากองยาวปีนี้ เพิ่นบ่ได้มาเนาะก็เลยเอารถแห่พี่น้องนี่ก็มีรถแห่มี ลูกหลานบ้านเฮานี่ล่ะช่วยกัน ออกค่าใช้จ่ายเนาะเอารถแห่มา ก็ถือว่า พี่น้องเฮาก็ ม่วนกันเต็มที่เนาะ ขณะนี้ขบวน กันหลอนก็เข้าสู่วัดละพี่น้อง เข้าวัดละ เพื่อจะมอบต้นกันหลอนให้แก่ กรรมการเฮาจัดการขณะนี้ก็เข้าประตูโขงแล้วพี่น้องนะครับ จะเป็นสีสันการ แห่กันหลอนพี่น้อง ทางกับวัดก็จะมี ขันน้ำมนต์ที่พระคุณเจ้าเพิ่น จัดไว้ให้เนาะ รดน้ำมนต์ จากนั้นนี่ก็พี่น้องเฮาก็เข้าสู่ประตูโขงวัดละ บรรยากาศจักไผเป็นไผล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดเนาะ ต่างคนก็ต่างได้ที่แล้วก็มีเนาะ แม่ออกพ่อออกเฮา ต่างคนก็ต่างออกสเต็ปเต็มที่ไผเต็มที่มันเนาะม่วนไผม่วนมัน ลูกเล็กเด็กแดงก็ม่วนคือกันพี่น้องถือว่าบุญบ้านเฮาเนาะ ค่อยเล่นค่อยกินไปม่วนไผม่วนมันบ่ว่ากัน อุ้มลูกจูงหลานเนาะ มาม่วนคือว่าแหละพี่น้องนั่นที่ปีละเทื่อเนาะบุญบ้านเฮาบุญ ผะเหวด บ้านเฮา ใครก็มักม่วนเนาะ ผู้บ่เคยเต้นก็เต้น ผู้เคยกินก็กินพี่น้อง ขณะนี้ก็ กระบวนงานไอ้แห่กะหลอนก็เข้าวัดละ แผนกรดน้ำมนต์ก็รดไปเนาะ ก็ถือว่า เป็นการสร้างสีสันอีกแบบหนึ่งเนาะ พอหามดต่างดาวก็มาพี่น้อง ไอ้มดแดงไอ้แมงมุมเอา มาแห่กะหลอนนำเขา ก็เป็นการสร้างสีสันขบวนงาน แห่เฮาเนาะ ว่ากันละพี่น้อง ม่วนคักบ้านเฮาปีนี้ อันนั้นนี่ก็เข้าสู่บริเวณวัดเรียบร้อยแล้วบาดนี้ก็ อาจจะนำขบวนไอ้ ต้นกะหลอนเนาะต้นเงินถวาย ให้กรรมการเฮาจัดการเก็บไว้ เป็นทุนสำรองวัดวาศาสนาต่อไป ขณะนี้คณะ แล่นอ้อมโบสถ์พี่น้องย่างอ้อมโบสถ์เรียบร้อยแล้วก็ เอา กันไปร่วมกันอยู่หน้ากองอำนวยการพุ่นละมีเจ้าหน้าที่เฮาคอยรับ จัดการอยู่พุ่น รอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง อ้อมโบสถ์ วนอ้อมโบสถ์แล้วก็ คือเสร็จพิธีละแห่กะหลอนมื้อนี้พี่น้องพุ่นละปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นละ จังว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ม่วนครับม่วนไผม่วนมันพี่น้องบ้านเฮาก็คือว่า ปีละเทื่อเนาะบุญบ้านตุ่มโฮมลูกหลาน หลังจากไปภารกิจเวียกงานอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพมหานครเนาะ บุญบ้านก็กลับบ้านเทื่อหนึ่งเนาะ บุญบ้านสงกรานต์เนาะ ส่วนมากลูกหลานน่าสิกลับช่วงนี้ล่ะ ช่วงบุญบ้านหรือช่วงสงกรานต์แล้วก็ปีใหม่เนาะประจำเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภารกิจหน้าที่ ขณะนี้ขบวน แห่เฮาก็รอบโบสถ์พี่น้อง แห่รอบโบสถ์แล้วก็ นี่ก็คือรอบสุดท้ายละบาดนี้ก็จะ เอากันหลอนไป ให้เจ้าหน้าที่เฮา จัดการละบาดหลังจากนั้นก็ เอามารวมกันหน้ากองอำนวยการเนาะมีเจ้าหน้าที่คอยรับ สำหรับบรรยากาศแห่กะร้อนบ้านเฮาปีนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้อง หรือว่าม่วนซื่นหัวแล่แซวกันเนาะ ตามภาษาบ้านๆนี่ล่ะ งานนอกบ้านนาเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะนั่นที่บุญปีละเทื่อ ก็ม่วนไผม่วนมัน บ่ว่ากันละ หลังจาก ค่ากรรมกับเบียกกับงานมา ถึงเวลาม่วนก็ม่วนกัน ก็เป็นวิถีชีวิตของชุมชน บ้านๆเฮาเนาะ แล้วหน้าเขาหน้าปลาแล้วก็ทำบุญทำทานกันตามภาษา ตามประเพณีที่เคยเฮ็ดกันมาพ่อแม่เฮาเฮ็ดกันมา ขณะนี้ก็ ไอ้ พวกกันร้อนพวกกันต้นเงินก็ เอามาให้คณะกรรมการเฮาเก็บรวบรวมแล้วบาดนี้ก็ ด้านหน้า ศาลาใหญ่เฮาก็เอาเต็มที่แล้วพี่น้อง ม่วนผู้ม่วนก็ม่วนผู้เต้นก็เต้นไปเนาะ ที่ว่าเป็นการ มื้อสุดท้ายของบุญบ้านเฮามื้อนี้เนาะ เอาเต็มที่พี่น้อง ม่วนไผม่วนมัน เอาบ่ว่ากันจักไผเป็นไผล่ะ เบิ่งเอาโลดเนาะ ลูกเล็กเด็กแดงผู้เฒ่าผู้แก่ม่วนกัน ปุ๊บพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากันละบุญบ้าน ไผก็ม่วนไผก็มักม่วนเนาะ หลังจาก กรรมกับเวียกกับงานมากก็มีเวลาปลดปล่อยก็เอาว่ากัน ทั้งหน้า ด้านหน้าศาลาใหญ่ก็ ขับรถแห่เฮาก็อำนวยความสะดวก จักหน่อยพี่น้อง ถือว่าเป็นการ มื้อสุดท้ายของบุญบ้านเนาะ ก็ถือว่าหลายพอสมควรอยู่พี่น้องเฮาปีนี้ ผู้มักม่วนเนาะมารวมกันแล้วก็ม่วนหน่อยๆพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ต่างคนก็ต่างออกสเต็ปเต็มที่เนาะ ม่วนกุ๊บเลยเนาะ สำหรับบรรยากาศไอ้บุญบ้านเฮาปีนี้ก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ทุกๆสิ่งทุกอย่างก็จบลงเลยในมื้อนี้ล่ะพี่น้อง